สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับ เช้าวันใหม่ค่ะ มื้อนี้พบกันแต่เช้าเนี่ยเนาะพี่น้องจ้า เอ้ย อาปากเซเวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถพ่อมอด เป็นหยังอีกเนาะ ดูพี่น้อง เป็นแต่เมื่อคืนเลยจ้ะ เพิ่นสิทำความสะอาดรถเพิ่นเฮ็ดอิหยังรถ เลยติดเครื่องว่าสิติดเครื่องรถพี่น้องบ่ติดอีกแล้วจ้ะบ่รู้ว่าเกิดจากอิหยังเนาะ ดังก๊อกๆแก๊กๆแต่ก็บ่รู้นำเลาดอกว่ามันเป็นอิหยังว่าเกิดจากหยังพี่น้อง โอ้ยอยากพักผ่อนละมั้งเนาะรถคันนี้ก็ได้ ก็เก่าก็หยังแล้วเนาะพี่น้อง ก็นับว่าพัก ไปไสมาไสตลอดเลยรถคันนี้ก็ได้ สิไปจั่งใดสิไปงานได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยสิเป็นจั่งใด โทรหาแอดบอลว่า คันรถคันนี้ คันรถคันขาว ไปงานบ่ได้ก็จะเอารถอัน เก๋งแอดบอลไปน้องบอลไปพี่น้อง แต่ว่าก็กินน้ำมันแท้เด้รถเก๋งก็ได้ จักจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าล่ะรถมันเก่ารถมันหยัง มันเก่ารถมันหยังมันก็ เดินทางซุมื้อ ใช้งานมันซุมื้อเดินทางไกลซุมื้อเนาะพี่น้อง จั่งซี้แหล้วปัญหามันก็จักสิเกิดจั่งใดแน่เนาะรถมันเก่ารถมันโทรมแล้ว แต่ก็สู้ไปล่ะพี่น้องเอ้ย นับว่าบุญแล้วที่ รถคันนี้พาเดินทางไปไสมาไสตลอดระยะเวลาที่เดินสายอยู่กับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ จักจั่งใดเนาะ เป็นอีกแล้วพะนะพี่น้องมื้อ เป็นมาได้จักมื้อแล้ว ตั้งแต่มื้อที่เราไปจอดกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่น ร้านข้าวแกงมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะมันเป็นมาพะนะเลาว่า มันเป็น ถามลาวอยู่เด้อล่ะพี่น้องว่าเป็นนำถ่าน ถ่านชาร์จ ถ่านไดชาร์จหรืออิหยังเนี่ย เตยถามลาว ลาวว่าบ่รู้บ่แน่ใจคือกันพะนะ ลาวว่าเวลาติดเครื่อง เวลาสตาร์ทเครื่องมันดังแก๊ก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 แหมพี่น้อง แบตเตอรี่มันเหมือนกับบ่เก็บไฟหรือจ่ายไฟตลอดหรือเปล่า เตยถามลาวอยู่ว่าต่อไฟแบบใด ต่อไฟผิดหรือเปล่า ต่ออิหยังผิดหรือเปล่า แบตเตอรี่บ่เก็บไฟ อ๋อ อันนี้อิหยังเนี่ยพี่น้อง เขียนไว้ว่า 17 17/367 เบิดอายุติ <laughs> เบิดอายุติพี่น้อง เบิดอายุการใช้งานติหือ เดี๋ยวจะอ่านเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่รู้ว่าแม่นเบิดอายุการใช้งานหรือจั่งใดเนี่ยพี่น้อง 17/367 ผู้รู้บอกเตยแหน่จ้า อาจเป็นเพราะแบตเตอรี่บ่ เพราะมันก็โดนแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จนว่าเดือนพฤศจิกาแล้ว บ่แม่นเบิดติหือพี่น้อง แม่นแบตเบิดติ เบิดอายุการใช้งานติ <laughs> สตาร์ทบ่ติด โอ้ย เอ้า เดี๋ยวให้ลาวออกมา ให้ลาวตื่นขึ้นมาก่อนพี่น้อง ให้ลาวมาเช็คมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ วันนี้เตยก็เลยบอกว่าจั่งซี้ ลองเอาแบตเตอรี่คันของเฮียธนพัฒน์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ เลยบอกว่าให้เอาแบตเตอรี่คันของเฮียธนพัฒน์ ลองไปใส่เบิ่งดู มันสิใส่ได้บ่ มื้ออื่นเช้าเด้อ ก็เลยบอกลาวจั่งซี้ ลาว เทื่อแรกลาวว่าสิเอารถเก๋งไปแม่นบ่ล่ะจ้ะ นี่ก็เลยบอกว่าลองเอาอันแบตเตอรี่ของคันเนี่ยจ้ะพี่น้อง ไปเปลี่ยนใส่คันของอัน คันโตโยต้าคันนั้นเนาะ ก็เลยมื้อวาน มื้อคืนนี่ก็เลยมาเปิดไว้นี่ล่ะพี่น้อง เปิดไว้เพื่อว่ามาเบิ่งแบต โอเค แบตเตอรี่มันนั่น ขั้วแบตมันทางเดียวกันอยู่พะนะ เดี๋ยว ก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่คันนี้บ่ได้มีปัญหาอิหยังจ้ะ ติดเครื่องยามใดกะ สตาร์ทเครื่องยามใดก็ติดฉึมๆ คือเก่า แต่ว่ารถคันของอันโตโยต้าคันของเรานะ มันดังแก๊ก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  ก็เลยว่ามันสิไปฮอดงานบ่ล่ะซั่นดอก เพราะว่ารถเก๋งมันก็กินน้ำมันเนาะพี่น้อง ไปใกล้ๆ หนึ่งก็เบิด 500 เบิดเป็นพัน รถเก๋ง ก็เลยบอกลาวว่าถ้าสิเอารถเก๋งไปอะ เอาเงินที่ต้องเติมน้ำมันรถเก๋ง เปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าเช็ครถคันนั้นขาวดี บ่ดีกว่าติซั่นดอกพี่น้อง อีกอย่างหม่องหลับหม่องนอนมันก็มีพร้อมเนาะ แกก็เลยว่าเดี๋ยวถ้ามันไปบ่ได้ก็จะเอารถเก๋งลองแล่นเบิ่งจัก 4 มื้อที่อยู่ในอันเขตภาคอีสานเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เรายังบ่ทันได้ตัดสินใจ เพราะว่าบ่ทันได้ลองเปลี่ยนแบต เอาแบตตัวนี้ไปใส่อันคันขาวลาวเบิ่ง เรายังบ่ทันได้เปลี่ยน เดี๋ยวให้ลาวตื่นก่อนพี่น้องจ๋า โอ้โห อากาศเช้านี้ก็เย็นๆ ค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้พ่อมอดสิสามารถไปงานด้วยรถคันใดได้พี่น้องจ๋า รอการตัดสินใจของลาวให้ลาวตื่นก่อน ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ จั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณ FC หล่าอุ๋งอิ๋งนำ FC พ่อคำมอดพร้อม FC ของศิลปินทุกๆ ท่าน ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบาย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยสุขภาพสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า